โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ของสาระวันนี้เราก็จะมาเล่นที่วอลเซสสองกันนะครับ นะฮะวันนี้เราก็จะเล่นเป็น spy นะครับตอนนี้ก็ติด spy อย่างหนัก นะ โอ้ยเฮียพูดเร็วไปหายใจไม่ทัน นะฮะ ใช้อ่าปืนนี้นี่ธรรมดา เดลิงเกอร์แซปเปอร์ธรรมดาหมวกหมวกหมวกแค่นี้ท่าทาง นะ ถามว่าไอ้พวกพวกเนี้ยเอ้ยไม่ใช่กดผิด ถามว่าพวกนี้ไปทำเอามาจากไหนนะครับก็ปั๊มนะโอเคไปหาคลิปดูเอากันนะครับ ไม่สอนนะไม่สอนไม่สอน เอาเซิร์ฟนี้แหละนะชอบที่สุดแล้ว นะครับ ถ้ากากยังไงขออภัยด้วยนะครับผมก็เล่นกากอยู่แล้วก็กำลังจะฝึกก็ฝึกเล่นอยู่ ดูครับ spy ก็เล่นไปประมาณสิบสี่ชั่วโมงนะ โอ้ ตุ๋ยมันเลยครับจังหวะนี้ โอเคนี่ก็เซิร์ฟไทยนะ ผมเลือกเป็นสีฟ้าแล้วกันผมขอแปลงละเป็นตัว spy แล้วกัน นะเดนเกอร์ เดนก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าใช้ยังไงนะครับ ขอเปิดเดนเกอร์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว sniper สอยตายหา ถ้า lag ก็ขออภัยด้วยนะครับมันเป็นไรเหมือนกัน นี่ครับ เดนเกอร์ เบิ่ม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  นายเป็นคนอะไร ไปเอาเลือดก่อน นะครับก็แหลกอยู่นิดนึงนะไม่รู้เป็นไรอ่ะพอเล่น spy ทุกทีแล้วมันแหลกทุกทีเลย ยัดเด็กดึงเกอร์มาเลยกูอยู่ นั่นคือ sniper ใช่หรือไม่ คงไม่ใช่มั้ง ตายยังวะ มันตายแล้ว เออ อุ๊ย sniper ใส่ เฮ้เฮ้เฮ้ อุ๊ยเห็นแล้ว ยังไม่เจอใครขึ้นมาเลยอ่ะ เราก็เจอหนึ่งคน จี จี ดับเบิลยู พี โอ้โหท่าตายนี่อย่างอุบาทโอ้โหโคตรอุบาทเลย โอ้โหแม่เจ้า กระโดดเป็นพระเอกเลย เดิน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  ผมขอค่าประมาณสิบตัวแล้วกันนะครับอืมไม่ถึงจะสิบนาทีไม่ถึงสิบนาทีก็อืม เปล่าว่าใครอ่ะ ปลอมป่ะเออไม่จริงตัวจริง ไม่เสียวมึงมาตุ๋ยเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เกือบหูรันครับยังดีที่นี่อยู่ โอ้โหโอ้โหอุ้ยนั่น sniper sniper หาเหยื่อก่อน เฮ้ยหล่น ติดคู่ครับผม Overlord ใครคือ Overlord เอ่ย จะปล่อยพลังขึ้นต่อครับ เฮ้ยนั่นมัน spy กูหรือเปล่า คงไม่ใช่มั้ง ใครตามหลังกูมากูรีบกระโดดไปจิ้มหลังแม่งเลย เฮ้ยนั่นนะไม่ใช่ เสียว ตอนนี้ เอ่อ โอ้ย มึงอีกแล้ว เมกาชิต เมกาเฮีย โอมโอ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 ตอนนี้ฆ่าไปกี่คนแล้วครับฆ่าแปดคนนะ ขอฆ่าอีกสามคน อุ้ยเนี่ยกูว่าละค้างอยู่แล้วอะ แม่งค้างบ่อยนะ ไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกันนะ ตอนเล่นครั้งแรกก็ไม่เป็นนะ โอ้ อุ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่ายอมยอม เดี๋ยวเลนเกอร์ไม่ทันไฟเอ้ย โดนขนบาค่ะ เมื่อกี้ก็หัวร้อนนิดนึง โอ้ยเฮียเมาแล้วสัตว์เมาเมาเมา แฟงอ่อนหัด อุ้ย เสียงใครลั่นเมื่อกี้ เฮ้ยเกือบตกนะ เฮ้ยหวัดดี อุ้ยตกเอ้ยกดอีนึงก็ไม่ทัน เฮ้ยกดผิด กดที เออ ถ้าเราอยู่ขึ้นมาตรงนี้มัน มันจะหยุด เราจะเดินไม่ได้นะ ใครมันสั่งหารหนึ่งร้อยคน อ่า เฮ้ยเด โอ้ เออจะหน้ามือไปนิดนึงนะครับก็ฝึกเล่นอยู่นะก็ยังเล่นไม่ค่อยได้เป็นเท่าไหร่ มือใหม่อยู่เลย เล่น Team Fortress ครั้งแรกในชีวิตนะครับ เล่นทีนี้โคตรติดติดมากตอนนี้ เล่นทุกวันเลย ไม่เจอ spy เลยใช่ไหมน่ากูเจอแล้วหนึ่งคน Thank you.
เย่ตายแล้ว เสียงดังเว้ย นั่นไงกูว่าแล้วกูโดนตุ๋ยแน่ พูดเสียงดังเว้ยทีเดียวนี่ไอ้นี่เลย